สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพายและช่อง The Helper อีกครั้งนึงนะคะ ช่วงนี้ดอกคูนกำลังบานนะ แล้วหนึ่งในคูนที่ไม่ค่อยคุ้นตาก็จะเป็นคูนหน้าตาแบบนี้ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือคูนดอกขาวหรือเรียกสั้นๆว่าคูนขาวนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะก็คือว่าตอนที่บานใหม่ๆนะคะ เขาจะเป็นสีเหลืองเข้มค่ะ หลังจากนั้นจะค่อยๆขาวขึ้นขาวขึ้นจนร่วงหลุดไปค่ะ คูนขาวยังมีชื่อปังปุริเย่ในวงการว่าวัชรพฤกษ์ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเจ้าคูนขาวนะคะ เป็นลูกผสมไฮบริดนะคะ ที่ทางสวนพฤกษศาสตร์Hawaii ฮอนโนลูลูได้ทำการผสมพันธุ์ขึ้นมานะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมระหว่างราชพฤกษ์ก็คือคูนสีเหลืองนั่นเองค่ะ กับกัลปพฤกษ์ก็คือคูนสีชมพูนั่นเองค่ะ ซึ่งจะได้ลูกเป็น2ต้นนะคะ นั่นก็คือคูนสายรุ้งหน้าตาแบบนี้ค่ะ แล้วก็คูนขาวอย่างที่เราได้ดูกันในตอนต้นนะคะ ซึ่งทั้ง2ตัวนะคะ ตอนแรกในเมืองไทยเรียกรวมกันว่ารัตนพฤกษ์ค่ะ แต่ต่อมานะคะก็จะมีการตั้งชื่อแยกเป็นของตัวเองกันค่ะ อย่างคูนสายรุ้งจะเรียกว่ารัตนพฤกษ์เหมือนเดิมค่ะ แต่คูนขาวจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นวัชรพฤกษ์นั่นเองค่ะ ซึ่งภาษาอังกฤษนะคะก็จะเรียกว่าสยาม White Flower นั่นเองค่ะ ลักษณะการบานของเขานะคะ ก็จะบานเป็นช่อห้อยลงมาแบบนี้ค่ะ โดยตอนแรกที่ดอกเริ่มบานนะคะ จะเป็นสีเหลืองค่ะ สีเหลืองค่อนข้างเข้มนะคะ หลังจากนั้นก็เมื่อผ่านวันไปก็จะเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ ซึ่งจะบานทยอยห้อยลงมาจนถึงตรงยอดค่ะ แล้วก็พอบานเต็มต้นก็จะเป็นสีขาวทั้งช่อค่ะ แล้วก่อนจะหลุดร่วงลงไปนะคะ อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่เขาบานแล้วจะมีกลิ่นหอมค่ะ เป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ บางคนก็ว่ากลิ่นของเขาคล้ายกับดอกบัวหลวงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จะตีความกลิ่นเป็นกันไปนะคะ กลิ่นก็จะหอมอ่อนๆยืนข้างใต้ต้นนี้ได้กลิ่นแน่นอนค่ะ ลักษณะนะคะก็จะเป็นไม้ยืนต้นแบบผลัดใบนะคะ ก่อนที่จะให้ดอกเขาจะทิ้งใบหมดนะ แล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มให้ดอกค่ะ แล้วตอนที่ให้ดอกก็จะเริ่มแตกยอดใหม่ค่ะ อย่างต้นข้างๆนะเทียบกันนะคะ ต้นข้างๆเป็นต้นกัลปพฤกษ์ค่ะ ต้นแม่เขานั่นเองค่ะสำหรับในเรื่องของใบนะคะ
ค่ะ
ใบเขาก็จะเป็นใบประกอบแบบขนนกค่ะ ออกเรียงสลับกับใบย่อย ซึ่งก็คล้ายๆกับต้นราชพฤกษ์ที่พวกเราเคยเห็นกันอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ ใบจะมีสีเขียวสดนะคะ แล้วก็พอตัดกับดอกเนี่ยก็จะให้ความสวยงามไปอีกแบบนึงนะคะ ดอกนะคะจะออกเป็นช่อนะคะ ตามซอกใบหรือไม่ก็ปลายกิ่งค่ะ ลักษณะของช่อดอกนั้นจะค่อนข้างยาวและใหญ่กว่าคูนชนิดอื่นๆค่ะ ถ้าก็อาจจะอยู่เดี๋ยวประมาณ 20 เซนถึง 45 เซนได้เลยนะ นี่เทียบกับต้นข้างๆนะคะ ช่อเขาจะใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะ ตอนที่ออกดอกเต็มต้นเนี่ยอาจจะมองว่ามีหลายสีนะคะ ก็คือมีสีเหลืองและสีขาว ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่เล่าไปแล้วนะคะว่าเขามีการเปลี่ยนสีหลังจากที่ออกดอกค่ะ มาดูลักษณะของดอกกันชัดๆนะคะ ดอกจะเป็นแบบ5กลีบนะคะ แล้วตรงกลางจะเป็นเกสรสีเหลืองนะคะ งองุ้มคล้ายๆกับหนวดของผีเสื้ออะไรประมาณนี้ค่ะ เวลาดอกตูมนะคะ จะเห็นเป็นสีเหลืองชัดเจนเลยค่ะ เวลาบานนะคะ เขาจะบานพร้อมกันทั้งต้นบานพรึบค่ะ ซึ่งจะให้ความสวยงามมาก เพราะว่าเนื่องจากช่อเขาใหญ่แล้วก็ ยาวนะคะทำให้ดูแน่นทั้งต้นแล้วก็มองไปไกลๆนี่สวยมากค่ะ ดอกเนี่ยนะคะจะออกในช่วงกุมภาพันธ์จนถึงพฤษภาคมของทุกปีค่ะ และเมื่อออกดอกนะคะก็จะติดฝักค่ะ ฝักจะมีลักษณะเป็นฝักสีดำๆแบบนี้นะคะ ก็คือคล้ายๆกับฝักของราชพฤกษ์ทั่วๆไปเลยค่ะสำหรับการขยายพันธุ์นะคะ นิยมขยายพันธุ์ด้วยการติดตาตอนกิ่งทาบกิ่งหรือเสียบยอดค่ะ แต่ไม่นิยมการใช้เมล็ดนะคะ เพราะว่าการเอาเมล็ดไปเพาะจะทำให้สีมีความเพี้ยนไปได้ค่ะ อย่างมีรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ เขามาเล่าประสบการณ์ว่าเขาเคยเอาเมล็ดของคูนขาวนะคะ ไปเพาะ 4 ปีผ่านไปค่ะ ให้ดอกจริงๆค่ะ แต่เป็นดอกสีเหลืองเหมือนต้นแม่ของเขาก็คือราชพฤกษ์นะคะ เขาเพาะไว้หลายต้นนะคะ แต่กลีบดอกจะมีสีเหลืองที่หลายเฉดสีต่างกันไป แต่จะมีช่อดอกที่ยาวใหญ่กว่าราชพฤกษ์ทั่วไปค่ะ แน่นอนค่ะว่าตอนนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักเจ้าคูนขาวกันมากขึ้นแล้วค่ะ ใครเห็นแล้วถูกใจนะคะ สามารถไปหามาเลี้ยงได้ เพราะตอนนี้ราคาถูกลงกว่าเมื่อหลายปีก่อนมากทีเดียวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย